สวัสดีครับ มาพบทีเด็ดบอลจัมโบ้เอกับช่อง YouTube ทีเด็ดมัดรวมนะครับผมในวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับพี่จัมโบ้เอก็กลับมาอีกครั้งนะครับหลังจากเมื่อวานหยุดไปหนึ่งวันนะครับเพราะติดธุระส่วนตัววันนี้ก็จะมีทีเด็ดบอลบอลเต็งบอลคัดเน้นๆมาฝากกันอีกเช่นเคยแต่ก่อนที่จะเข้าไปฟังที่ทีเด็ดของพี่จัมโบ้เอกันในวันนี้พี่จัมโบ้เอก็ต้องขอฝาก ไลน์แอดส่วนตัวของพี่จัมโบ้เอไว้ด้วยนะครับผม แอท เจ เอ เอ็ม หกแปดแปด นะครับใครต้องการเข้ามาพูดคุยกับพี่จัมโบ้เอเป็นการส่วนตัวนะครับหรืออยากจะมาสอบถามเกี่ยวกับ คู่ไหนอะไรยังไงก็เข้ามาสอบถามกันได้นะครับผมก็เข้ามาที่ไลน์เข้ามาที่เพิ่มเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า แอท เจ เอ เอ็ม หกแปดแปด ได้เลยครับผมแล้วก็พี่จัมโบ้เอก็ต้องบอกตรงนี้ด้วยว่าพี่จัมโบ้เอมีห้องพรีเมียมไว้คอยบริการอยู่สองห้องทั้งกีฬาแล้วก็คาสิโนแล้วก็ไม่มีค่าเข้าห้องไม่มีค่าดูแลห้องแต่อย่างใดแล้วก็ตรงนี้เนี่ยบอกเลยไม่ต้องกลัวเหงาครับเพราะมีเซียนหลายท่านคอยดูแลอยู่ข้างในจะมีทีเด็ดให้ด้วยนะครับผมตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่าในส่วนของกีฬาจะมีทีเด็ดให้เพิ่มเติมนะครับเป็นตัว วี ไอ พี เลยของเซียนหลายๆท่านเพราะว่ามีเซียนหลายท่านคอยดูแลอยู่ครับไม่ได้มีพี่จัมโบ้เอคนเดียวส่วนคาสิโนก็จะมีการนำเล่นห้ารอบต่อวันด้วยกันนะครับผมตรงนี้ใครสนใจก็เข้ามาที่ไลน์เข้ามาที่เพิ่มเพื่อน นะครับผมแล้วพิมพ์คำว่า แอท เจ เอ เอ็ม หกแปดแปด เข้ามาสอบถามพี่จัมโบ้เอได้เลยไม่มีค่าเข้าห้องนะครับแล้วก็ไม่มีค่าดูแลห้องแต่อย่างใดแต่มีเงื่อนไขบางประการเท่านั้นเองที่จะเข้าห้องพรีเมียมของพี่จัมโบ้เอได้นะครับผมตรงนี้ก็เข้ามาสอบถามกันได้ครับแล้ววันนี้เนี่ยในส่วนของทีเด็ดมัดรวมพี่จัมโบ้เอก็จะมีฟุตบอลโคปาเดเลสเปนนะครับโคปาเดเลสเปนเนี่ยก็เป็นบอลถ้วยของอาทางสเปนเขานะครับผมมาฝากกันวันนี้เนี่ยจะเป็นคู่ระหว่าง พอนเฟราดิน่าครับที่อยู่ดิวิชั่นสองนะครับมาเจอกับเอสปันญ่อลครับที่อยู่ดิวิชั่นหนึ่งแล้วก็ราคาที่เปิดมาล่วงหน้านั้นให้เอสปันญ่อลต่ออยู่ที่ราคาเสมอครับคู่นี้เตะกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งของค่ำคืนนี้แล้วบอกเลยว่าแหมคู่นี้เนี่ยราคามันดิวิชั่นมันต่างกันนะครับผมแต่ต่อแค่เสมอเราก็ต้องไปเช็คให้ดีว่าแหมสถิติและฟอร์มการเล่นของทั้งคู่เป็นยังไงนะครับและคู่นี้เตะกันแค่ช่วงเที่ยงคืนครึ่งเองยังไงเนี่ยก็ฝากเข้าไปศึกษาให้ดีก่อนการทายผลทุกครั้งนะครับพี่จัมโบ้เองก็ต้องบอกตรงนี้ก่อนเลยว่ายิ่งใกล้เวลาก่อนเตะได้มากเท่าไหร่ยิ่งดีครับเพราะว่าราคาช่วงนั้นที่พี่จัมโบ้เอเช็คมามันจะใกล้เคียงที่สุดแล้วนะครับผมแล้วก็ก่อนเตะสักประมาณครึ่งชั่วโมงก็จะมีการแจ้งตัวผู้เล่นยังไงก็ฝากศึกษาให้ดีก็แล้วกันครับแล้วคู่นี้พี่จัมโบ้เอยิงลำแสงใส่ครับเลือกเชียร์ที่เอสปันญ่อลครับที่ราคาปอปอหรือเสมอครบครึ่งนะครับพี่จัมโบ้เอยิงลำแสงใส่เลือกเชียร์ที่เอสปันญ่อลนะครับต่ออยู่ที่ราคาปอปอหรือเสมอควบครึ่งตรงนี้เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวพี่จัมโบ้เอเท่านั้นชอบก็ตามกันมาไม่ชอบก็สวนกันได้เลยนะครับผมแล้วก็ก่อนจะจากกันไปก็ฝากดูแลสุขภาพกันด้วยโอมิครอนก็ยังระบาดอยู่นะครับอ่าต้องบอกว่าโควิดยังระบาดอยู่และสายพันธุ์ใหม่โอมิครอนเนี้ย ตอนนี้ก็ระบาดหนักขึ้นเรื่อยๆ ยังไงก็อย่าลืมใส่แมสใส่ชิลล้างมือด้วยแอลกอฮอล์อยู่เป็นประจำ ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ กันทุกคนสวัสดีครับ
เบียร์เรเอ่อเบียร์เรอันเนี่ยนะครับของเราเนี่ย ก็กินเต็มไปทั้งสกอร์สูงทั้งหน้าบอลนะยินดีด้วยนะครับท่านสำหรับวันนี้ใครอยากได้ซูเปอร์ วี พี นะครับเหมือนเดิมเลยนะครับ แอดไลน์เคหนึ่งหกแปดเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสำหรับวันนี้สวีดัสสวัสดีครับผม
อ่ะก็กราบสวัสดีครับนี่ก็มาพบกับลุงยิ้มจิ้มบอลเต็งกันอีกเหมือนเคยนะครับกับทีเด็ดมัดรวมนะครับผมวันนี้มีฝากกันอีกหนึ่งตัวนะครับก็เป็นบอลทางด้านกระชับมิตรกันคือระหว่างโวล์ฟสบวร์กนะครับพบกับทางด้านพาเดบอร์นนะครับเลราคาเนี่ยเปิดมาที่ราคาครึ่งกับลูกตอนนี้ณปัจจุบันนะครับไหลเป็นราคาหนึ่งลูกแล้วนะก็ถือว่าราคาไหลค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับอ่าโวล์ฟสบวร์กเนี่ยอยู่ในดิวิชั่นหนึ่งของเยอรมนีนะครับก็อยู่ในบุนเดสลีกาเยอรมนีนะอยู่อันดับที่สิบสามนะครับส่วนทางด้านพาเดบอร์นเนี่ยนะครับอ่าอยู่ทางด้าน อ่าดิวิชั่นสองนะครับอยู่อันดับที่เก้านะวันนี้ครูจอมเจอกันในการกระชับมิตรนะครับเลราคาเนี่ยเปิดมาที่ราคาครึ่งลูกแล้วก็ไหลเป็นราคาหนึ่งลูกนะครับเปิดมาในเลทแรกเนี่ยคือราคาอ่าครึ่งลูกนะครับไหลไปเป็นราคาหนึ่งลูกนะอ่าค่าน้ำตอนนี้นะครับจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุด ศูนย์ห้า นะครับอาจจะลดนิดหน่อยแต่ว่าราคาน้ำวันนี้นะครับราคาไหลวันนี้ก็ถือว่าสวยงามสำหรับทางด้าน อ่าเจ้าบ้านไม่ใช่เจ้าบ้านสิเตะเจ้าบ้านหรือว่าสนามกลางเนี่ยวันนี้นะครับน่าจะเป็นเจ้าบ้านนะอ่าเจ้าบ้านนะครับเตะในบ้านของท่านบวกบวกนะก็คิดว่าวันนี้อย่างใสๆเลยนะครับหนึ่งลูกมาแน่นอนนะครับรอลูกที่สองที่กินได้เลยนะแล้วก็สกอร์สูงก็กดได้นะครับบอกเลยว่าสกอร์สูงก็น่าสนใจนะครับวันนี้ให้กดทั้งสองหน้าเลยให้กดทั้งต่อแล้วก็สกอร์สูงด้วยนะครับ อ่าส่วนราคาหนึ่งคูณสองเนี่ยค่อนข้างที่ชัดเจนนะจาก rate แรกจ่ายทางด้านเจ้าบ้านเนี่ยหนึ่งบาทเจ็ดสิบสามตังค์นะครับจ่ายด้านทีมเยือนเนี่ยนะครับจ่ายอ่าสี่บาทยี่สิบตังค์นะปัจจุบันตอนนี้นะครับลดเหลือเพียงหนึ่งบาทหกสิบอ่าหกสิบสองตังค์นั่นสำหรับเจ้าบ้านนะครับแล้วก็ทีมเยือนเนี่ยเพิ่มเป็นสี่บาทสี่สิบตังค์แล้วแล้วก็ราคาเสมอหรือว่าราคา X เนี่ยจากเดิมจ่ายสามบาทเจ็ดสิบตังค์ตอนนี้เพิ่มไปเป็นสี่บาทสิบตังค์แล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ยังไงก็ต้องเลือกจิ้มนะครับถึงแม้จะเป็นกระชับมิตรก็ตามแต่นะครับวันนี้คิดว่าโวล์ฟสบวร์กดูดีกว่าแน่นอนนะครับทั้งคู่ได้เจอกันมาทั้งหมดเจ็ดครั้งนะครับก็จะเป็นทางด้านโวล์ฟสบวร์กเอาชนะไปได้ถึงสามครั้งแล้วก็พาเดบอร์นชนะครั้งหนึ่งแล้วก็เสมอกันไปสามครั้งนะครับถือฟอร์มโดยรวมเนี่ยถือว่าดีกว่านะครับแต่ฟอร์มทางด้านโวล์ฟสบวร์กนะครับห้านัดล่าสุดนี้ถือว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะเป็นการแพ้ไปทั้งหมดเลยนะครับในลีกแล้วก็ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะยังไม่ชนะใครเลยนะครับพาเดบอร์นก็เช่นเดียวกันนะครับห้านัดล่าสุดนี้ยังไม่ชนะใครเลยนะเป็นการเสมอไปสามแล้วก็แพ้ไปสองนะครับในลีกดิวิชั่นสองของพวกเขานะครับก็แพ้เดิมพันไปถึงสี่ครั้งเลยแล้วก็ชนะเดิมพันเพียงครั้งเดียวเท่านั้นส่วนทางโวล์ฟสบวร์กเนี่ยแพ้ถึงห้าครั้งรวดเลยครับฟอร์มไม่ดีทั้งคู่นะครับวันนี้นะมาเจอกันในบอลกระชับมิตรหรือว่าบอลอุ่นเครื่องนะคิดว่า ราคาต่อแพงขนาดนี้แล้วก็สกอร์สูงน่าสมส่วนขนาดนี้ขอเลือกจิ้มทางด้านทีมเจ้าบ้านไว้ก่อนแล้วกันครับทั้งต่อแล้วก็สูงได้เลยนะครับส่วนใครอยากจะเข้ากลุ่มลุงนะครับรับทีเด็ดเพิ่มเติมนะครับแอดไลน์มาได้ แอท วาย เอ็ม หก แปด หรือ แอท เอ็กซ์ ที เอช ก็ได้นะครับขย้ำนี้แล้วกันนะครับว่าให้ต่อวัวบวกที่ราคาหนึ่งลูกแล้วก็ให้กดสกอร์สูงที่สามลูกนะครับส่วนนี้ลุงยิ้มขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Aceทีเด็ดอัคคีครับผมนะกับทีเด็ดมัดรวมประจำค่ำคืนวันจันทร์นะฮะที่สี่นะครับมกราคม สองพันห้าร้อย หกสิบห้า นะครับผมนะก็สวัสดีปีใหม่นะครับเพื่อนสมาชิกหลายๆท่านหรือว่าทุกๆท่านอีกหนึ่งครั้งนะครับวันนี้ทีเด็ดมารวมหนึ่งคู่นะฮะประจำหน้าเขาเรียกว่าหน้า ไอ เก้าเก้า ที เอช หรือหน้าเว็บไซต์ วี แมท ดอท โอ อาร์ จี นะครับเป็นฟุตบอลโคปาเดเลของสเปนคู่นี้ตีสามตรงนะฮะฟอนเฟดารีน่านะครับจากนะฮะดิวิชั่นลาลิก้าเนี่ยดิวิชั่นสองนะฮะเปิดบ้านแล้วกันมาเยือนของเอสปันยอนนะครับก็คู่นี้นะฮะแฮนดิแคปราคาหน้าบอลเนี่ยเอสปันยอนต่อที่ราคาปปนะครับต่อที่ราคาเสมอนี่แหละนะครับแล้วไหลเพิ่มขึ้นไปราคาปปนะครับหรือว่าราคาเสมอควบครึ่งนะฮะโอ้โหบอลคู่นี้บอกได้เลยว่านะครับนะมีโอกาสนะฮะเจ้าบ้านเนี่ยมีโอกาสที่จะไม่แพ้เลยเพราะว่านะฮะทีมจากลาลิก้าสเปนอย่างเอสปันยอนเนี่ยนะฮะพบกับนะฮะไปเยือนทีมน้องใหม่อย่างฟอนเฟราดิน่าทีมจากลาลิก้าสเปนสองนะแล้วต่อราคาแบบนี้ต่อแค่ราคาเสมอราคาปปเองนะครับเอสมองว่ามีโอกาสเจ้าบ้านนะฮะเกมนี้มีโอกาสที่จะไม่แพ้นะครับในศึกโคปาเดเลนะสเปนในค่ำคืนนี้นะครับก็สำหรับฟอนเฟดีราน่าเนี่ยน่าจะจัดชุดนะฮะชุดที่ดีที่สุดลงแต่เอสปันยอนเนี่ยน่าจะเป็นนะฮะนักส่วนใหญ่แล้วน่าจะเป็น rotation นักเตะนะครับไม่ว่าจะเป็นลาอูลเทอร์เดอร์มาร์นะฮะแล้วก็โรเลนโมลอนนะครับ นอกนั้นก็น่าจะได้พักนะฮะแต่นะฮะสถานการณ์ต่างกันนะมองกันที่ว่าเอสปันยอนเนี่ยนะฮะ ถือว่าดีไหมนะถือว่าก็ฟอร์มค่อนข้างดีในระดับหนึ่งนะครับแต่จะประมาทเจ้าบ้านจากลาลีกาสเปนสองไม่ได้เพราะว่าโอ้โหบอกว่าบอกได้เลยว่าทำฟอร์มมาค่อนข้างดีในศึกลาลีกาสเปนสองหรือว่าสเปนเชกุนด้าเนี่ยนะฮะอยู่อันดับห้าของตารางคะแนนก็ถือว่าโอเคนะนะครับแต่การที่นะฮะเอสปันยอนมาต่อฟอนเฟลาดีน่าที่ราคาเสมอราคาปปเนี่ยเอสมองว่าเนี่ยราคาแบบนี้มันต่อน้อยเกินไปมีโอกาสที่บอลรองจะมาแล้วทีมอย่างฟอนเฟดีลาน่าเนี่ยนะฮะลาดีน่าเนี่ยค่อนข้างนะฮะมาตรฐานทีมเนี่ยค่อนข้างต่ำกว่าพูดง่ายๆค่อนข้างต่ำกว่าเอสปันยอนนะเพราะว่าอยู่ในลีกที่ต่ำกว่าด้วยนะฮะแล้วก็ถึงแม้ว่าจะอยู่ในลีกที่ต่ำกว่าแต่บอลถ้วยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับมิฉะนั้นค่ำคืนนี้โคปาเดเลสเปนตีสามตรงเนี่ยฟอนเฟลาดีน่านะครับเปิดบ้านรายการมาเยือนของทางฝั่งเอสปันยอนเนี่ยนะครับเอสมองว่าเนี่ยน่าจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยทางฝั่งเจ้าบ้านก็ลองไปที่ราคาปปหรือว่าราคาเสมอครบครึ่งนะเป็นที่เด็ดตัวนี้เลยนะเป็นทีเด็ดนะมัดรวมประจำค่ำคืนนี้ของเอทีเด็ดคีตัวนี้เลยใช่เป็นบอลรองในกลุ่ม วี พี ด้วยนะครับติดขัดปัญหาเรื่องไหนก็เหมือนเดิมอยากได้คู่ไหนเพิ่มเติมนะฮะอยากเข้ากลุ่มทีเด็ดบอลซูเปอร์ วี พี ทักไลน์ส่วนตัวเอสมานะครับตามที่ขึ้นอยู่ทางมุมขวาด้านล่างหน้าจอท่านนะครับขอให้เพื่อนทุกท่านโชคดีครับผมสวัสดีครับ
อ่ะก็สวัสดีนะครับผมนะมาพบกันนะครับกับทีเด็ดมัดรวมนะครับประจำค่ำคืนวัน อังคารที่สี่นะครับ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะวันนี้เลือกมาเป็นฟุตบอลอังกฤษจอห์นสโตนเพนโทฟี่นะครับก็เป็นฟุตบอล ถ้วยเล็กนะครับของ ลีกเล็กของอังกฤษเขานะครับโอแฮมนะครับพบกับทางด้านวีแกนแอธเลติกนะคู่นี้ทางด้าน วีแกนนะครับต่อที่ราคาครึ่งครบลูกนะครับ เดี๋ยวไปดูนะสถิติผลงานที่เคยพบกันนะครับห้านัดหลังสุดที่พบกันเนี่ยโอแฮมชนะหนึ่งนะครับวีแกนชนะถึงสี่ครั้งเลยนะครับเจอกันสามนัดล่าสุดก็เป็นวีแกนนะครับ เอาชนะได้ ทั้งสามครั้งล่าสุดเลยนะ ส่วนผลงานนะครับในลีกนะครับทางฝั่งโอแฮมนะห้านัดหลังสุดในเสมอสามแพ้สองเกมนะฮะ เสมอมาสองนัดติดเลยนะนัดล่าสุดบุกไปเสมอกับบาโลแล้วก็เสมอกับทางด้านฮาร์ตลีพูลนะครับศูนย์ ศูนย์ทั้งสองเกมนะครับ วันนี้ต้อนรับการมาเยือนของทางฝั่งวีแกนแอตเลติกนะ วีแกนในฟอร์มดีนะครับห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะสามเสมอสองยังไม่แพ้ใครเลยนะครับนัดล่าสุด บุกไปเยือนออกฟอร์ดนะก็ชนะได้สามประตูต่อสองนะก่อนหน้านั้นเสมออิปสวิชแล้วก็ชนะชูสบิรีทาวน์นะครับสองประตูต่อหนึ่งนะ คู่นี้เน้นๆไปนะครับที่ทางด้าน ทีมเยือนนะทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะครับใน ฤดูกาลนี้นะหลังอันดับสามของ ลีกอยู่นะครับก็ถือว่าทำผลงานได้เยี่ยมเลยนะครับวันนี้เป็นฟุตบอลถ้วยนะ เป็นอันดับสองนะครับของกลุ่ม B นะฮะโอแฮมเนี่ยลงเล่น ในฟุตบอลถ้วยนี้ไปสามนัดชนะหนึ่งแพ้สองนะยิงได้ห้าเสียหกมีเก็บได้สามแต้มนะครับเป็นที่สองของ กลุ่มนะครับเจอกับที่สองของกลุ่ม C นะครับวีแกนแอตเลติกลงเล่นถ้วยนี้ไป สามครั้งนะครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับยิงได้สองเสียสองประตูนะครับมีสี่แต้มนะ คู่นี้ชอบไปที่ทางด้านทีมเยือนนะครับเพื่อนๆชอบก็จัดขัดก็สวนกันไปนะอยากฟังคู่นี้แบบละเอียดนะติดตามได้ที่ bigmatch dot org นะครับ เอช ที ที พี colon slash slash นะครับ bigmatch dot org นะฮะ อยากเข้ากลุ่ม วี พี ก็ทักไลน์แอดป๋าจอมนะ แอท เจ โอ เอ็ม หกแปดแปด นะครับอยากเข้ากลุ่ม วี พี อยากย้ายค่ายอยากได้ทีเด็ดเพิ่มเติมนะที่นอกเหนือจากทางด้านหน้า YouTube ก็ ทักมาพูดคุยสอบถามกันนะครับ
สวัสดีค่ะ ก็อยู่กันทีเด็ดมัดรวมของอิงดาวนะคะ ประจำวันอังคารที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันค่ะ ทีเด็ดมัดรวมของอิงดาวในวันนี้ที่ยกมาฝากเราบรรดา เอฟ ซี ก็เป็นบอลไอร์แลนด์เหนือพรีเมียร์ลีกนะคะ คู่ระหว่างเจ้าบ้านค่ะ คลิฟตันวิลนะคะ ทีมอันดับที่สองเตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนนะคะ ของทางด้านทีมเยือนคือคูซาเดอร์นะคะ ทีมอันดับที่ห้าค่ะ เตะกันในเวลาตีสองสี่สิบห้าของบ้านเรานะคะ ข้อมูลสถิติของทั้งสองทีมนี้ที่เคยเจอกันมาห้านัดเนาะก็ยังไม่ชนะและก็ยังไม่แพ้กันเลย เป็นการเสมอซะ เอ่อห้านัดรวดกันเลยทีเดียวค่ะ ผลงานนะคะของทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างคลิฟตันวิลนะคะผลงานของทางด้านเจ้าบ้านห้านัดหลังสุดก็เป็นการชนะไปสี่เสมอหนึ่งและก็ยังไม่แพ้ใครเลยค่ะ ส่วนนะคะทางด้านทีมเยือนนะคะอย่างครูซาเดอร์นะคะผลงานของการเล่นนอกบ้านห้านัดหลังสุดของเขานั้นก็เป็นการชนะไปสองเสมอหนึ่งและก็แพ้ไปสองนะเรทราคาล่วงหน้านะคะก็เปิดมาที่เรทราคาปปหรือว่าเรทราคาเสมอควบครึ่งแล้วก็เรทราคาปัจจุบันเปิดมาที่เรทราคาเสมอค่ะแล้วก็เป็นทางด้านนะคะ เจ้าบ้านนะคะอย่างคริสตัลวิลนะคะเรทราคาล่วงหน้าจ่ายนำไปที่ ศูนย์จุดแปดห้า แล้วก็เรทราคาปัจจุบันจ่ายนำไปที่ ศูนย์จุดเจ็ดแปด ค่ะส่วนนะคะทางด้านทีมเยือนอย่างครูซเดอร์นะคะเรทราคาล่วงหน้าจ่ายนำไปที่ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง แล้วก็เรทราคาปัจจุบันจ่ายนำไปที่ ศูนย์จุดแปด เอ่อ ศูนย์จุดเก้าแปด นะคะก็ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมนี้เนาะเรทราคาเปิดมาให้ที่เรทราคาเสมอด้วยแต่อิงดาวมองว่าน่าจะเป็นทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างคริสตัลวิลนะที่ทำผลงานได้ดีกว่าทางด้านทีมเยือนอยู่พอสมควรกันเลยทีเดียวนะคะผลงานนะคะของทางด้านเจ้าบ้านนะห้านัดหลังสุดยังไม่เคยแพ้ใครเลยค่ะก็เป็นการชนะแล้วก็เสมอกันไปเนาะส่วนนะคะทางด้านทีมเยือนนะผลงานนะคะก็ต้องบอกว่าผลงานในการ เล่นนอกบ้านของเขานั้นยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ค่ะทีเด็ดมารวมประจำค่ำคืนนี้ของอิงดาวนะคะก็ขอเลือกเชียร์นะคะไปที่ทางด้านนะคะเจ้าบ้านค่ะอย่างคริสตันวิลนะคะเล่นเรทราคาเสมอไปเลยคู่นี้นะคะยังไงอิงดาวมองว่าถ้าไม่จบลงที่ผลสกอร์เสมอนะก็จะเป็นทางด้านเจ้าบ้านน่าจะเป็นฝ่ายชนะแน่นอนแล้วก็อย่าลืมนะคะติดปลายนวมนะคะที่เรทราคาเสมอไว้ด้วยสำหรับคู่นี้นะชอบก็จัดขัดก็สวนค่ะการลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมก่อนวันเตะให้เข้ามาดูราคาน้ำกันอีกทีว่าราคาน้ำมันไหลเป็นไปในทิศทางไหนแล้วก็จิ้มได้ตามใจชอบได้เลยค่ะวันนี้นะคะอิงดาวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอให้สมาชิก เอฟ ซี เฮงเฮงรวยๆค่ะโชคดีมีเงินใช้กันทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ